สวยงามมากเมืองใหญ่สองทะเลมีทั้งอ่าวไทยและทะเลสาบ เป็นที่ไหนไปไม่ได้จ้านอกจากสงขลาบ้านเรา อยากบอกนะว่าภูมิใจสุดที่เกิดเป็นคนสงขลา วันนี้ว่างก็เลยขับรถเวทมาเรื่อยๆ ขึ้นสะพานตีนข้ามฝั่งมาจนถึงเกาะยอ นึกไปนึกมาอยากกินปลาหวาน เคยกินกันไหมปลาหวานเกาะยอ อยากกินแบบนี้ก็ต้องจอดแวะที่ย่านของฝากเกาะยอเลยนะ ย่านนี้ก็จะมีสินค้าอาหารทะเลแปรรูปเยอะมาก มีทั้งกุ้งแห้งกุ้งแก้วขายปลีกขายส่ง กุ้งหวานก็มีนะ กุ้งหวานนี่น้ำตาลโหนดด้วยจ้า แล้วพวกปลาแห้งปลาลูกเบ้หมึกแห้งอะไรอย่างเงี้ย เคยหรือว่ากะปิที่นี่ก็เป็นกะปิทำมือนะ หอมชื่นใจค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบจากทะเลสาบสงขลาแล้วก็ทะเลอ่าวไทยบ้านเรานี่แหละ แล้วคือบายใจได้เลยค่ะว่าสินค้าอาหารทะเลแปรรูปของสงขลาบ้านเราเนี่ยสดใหม่แน่นอน เจอแล้วค่ะปลาหวานที่อยากกิน ไหนใครเด็กสงขลาชอบกินปลาหวานเหมือนกันเม้นบอกกันหน่อย นี่ปลาหวานที่นี่จะมี 3 แบบนะ จะมีเป็นแผ่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ เป็นแว่นๆ แล้วก็เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ อีกแบบก็คือจะเป็นชิ้นเนื้อเลย บอกเลยว่าปลาหวานที่นี่เนื้อเน้นๆแล้วถึงเครื่องอย่างแรงค่ะ กุ้งหงกุ้งแห้งเนี่ยเขาก็ทำดีนะ เป็นกุ้งทะเลสาบสงขลา หลายคนถามว่ากุ้งแห้งที่นี่เค็มไหม บอกเลยรับประกันว่าไม่เค็มค่ะทำน้ำชุบดีงามทำน้ำปลาหวานก็รสใครที่มาสงขลาหรือว่าอยากจะหาของฝากจากสงขลาไปฝากคนที่อื่น ก็จัดไปเลยค่ะ ปลาลูกเบ้นี่ก็ร่อยนะ ซื้อไปทอดแล้วก็กินกับแกงส้มรับรองเลยว่า number one กุ้งส้มกุ้งอะไรยังเพลเลยค่ะ มาเที่ยวสงขลาต้องหิ้วติดไม้ติดมือกลับไปนะบอกเลย